ลุงอย่ามา โอเคเอ้ยตัวนี้ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ <laughs> ตัวนี้ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คนรีสนุกครับ คนโดนไม่สนุก TFT ก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ คนโดนไม่สนุก คนเล่นสนุก เนี่ย คนเล่นสนุก อันนี้คนเล่นสนุกน้อง อันนี้คนเล่นสนุกละอีเพื่อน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 เขาไปไหนหมด เพื่อนเพื่อนไปไหนหมด เพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนมาด้วย เพื่อนเพื่อนลองโลครับเผื่อติดใจ เอ้ยคำพูดผมนะ ฮาดีนะผมว่าคำพูดนี้มันดูสองแง่สองงามดิ แบบมันดูแบบ เอ๊ะมันดีไหมวะ หรือไม่ดี หรือมันดี มันดีดิ มันไม่ดีผมจะพูดได้ยังไงคำถามคือผมต้อง pre level ไหม ผมไม่ควร pre level ใช่ไหม เพราะว่าเราขาดตัว1บาทกับ2บาท เราจะ pre level ไปทำไม หรือเรา pre level หรือเรา pre level เพื่อที่เราจะเจอ3ตัวนั้นเลย แบบเจอ3ตัวนั้นไปเลย ไม่ pre แล้วกัน เจอ4ตัวไปเลยครับ pre <laughs> ไม่เอาแอคขวาได้อะอะไรอะไม่เห็นมีใครมาเลยวะ
Nakama.
ใช่ครับเขาไม่พาเพื่อนมาเลย เพื่อนเพื่อนเขาไปในหมดเพื่อนเพื่อนผมอยากลง1ตัวแต่ว่าผมแพ้อยู่แล้วหมายถึงอยากลง1ตัวแล้วได้ดอกเบี้ย10บาท scoreboard artifact ตีเร็ว เลเวล Academy กับ Watcher ว้าผมชนะเดียวนี้เพื่อเขาลงแค่3ตัวละครคราวนี้มีได้อะไรวะ ฮอต วอร์ม็อกเจนแอดมินยิ้ม แอดมินขออนุญาตยิ้มครับ โอเค ขออนุญาตละกัน ขออนุญาตเลย ยิ้มเลย ขึ้นเลเวล5เลยนะครับ ขึ้นเลเวล5เลย Jungle King นี่ต้องซื้อขั้น1ให้ครบก่อนใช่ไหมครับ ถึงจะซื้อขั้น2ได้ ขั้น2คืออะไร มันมีขั้น2ด้วยเหรอ ไม่เข้าใจคำถาม หรือมันมีขั้น2ด้วย ไม่รู้อะผมที่ผมเคยทำคอม เอ้ยทำคลิป Rumble ก็มีแค่กี่อันนะ มีแค่6แบบอะผมไม่รู้ว่ามันมีแบบที่เยอะกว่านั้นไหม แล้วงี้เราถ้าสิ่งนั้นนะ สิ่งนั้นเราก็จะยิ้มอีกนะครับ สิ่งนั้นไหมเกม โอมจงมาแต่เราเพิ่ง1 lose streak นะ เราเพิ่ง1 lose streak อัปเกรด ก็กูถึงงงไง มึงพิมพ์ตกใจข้อมูลนะ แล้วมึงไปอ่านของ Rumble นะอะกูไม่เข้าใจคำถาม ผมไม่เข้าใจคำถาม อะไรคือขั้น1แล้วต้องมีขั้น2ไม่เข้าใจคำถามมากๆ อย่ายิ้มเยอะครับ เดี๋ยวมีฮีโร่มาสละชีพ มันมีอยู่แล้วฮีโร่อะแค่เราไปได้เท่าไหร่แค่นั้นเอง มันตามดาวหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ตามดาวลัมเบิลครับลัมเบิลคุณจะ1ดาว2ดาวคือผมไม่รู้ข้อมูลเชิงลึกขนาดนั้นอะผมไม่ได้ไปหา แต่เท่าที่ผมรู้ก็คือมันก็อัปเกรดไปเรื่อยๆอะซึ่งผมเคยอัปเกรดมากสุดก็6แบบ พอครบ6แบบมันก็ไม่มีอะไรให้อัพแล้วอะมันก็จะเป็นอันที่ไม่เสียตังค์เรื่อยๆอะแล้วอะไรคือขั้น2ผมก็เลยงงอะไรคือขั้น2ไม่ค่อยไม่มีสมิช เอ๊ะทำไม2คนล่างมัน ลงไปต่ำจัง2คนล่างเล่นอะไร รอบนี้จะเป็นรอบที่เรา เริ่มเก็บ stack ไวๆแล้วนะครับผมว่าผมเป็นคนบ้าว่ะ อยากได้สมิธอะ เจออะไรเล่นเกมอยู่
ฉันยังคงสงสัย
ไอนี่เมื่อวานเล่นไม่เขาชวนเล่นก็ไม่เล่น
ว่าไม่อยู่
อัปเกรดมันเก่งขึ้นตามดาวแต่ มีพื้นอยู่6อัปเกรดยิ่งดาวเยอะลัมโบยิ่งแรงขึ้น
พี่ไอไฮเมอร์พี่ไอใส่อะไรบ้างนะบูบัฟอาร์คแองแล้วก็ ตูเก่าปะ
อะไรก็ได้ต้องมีอาร์คแองอ่ะ โอ้ อย่างนี้ค่อยคุ้มหน่อยครับไอเว้นเมื่อไหร่เล่น chem baron โชว์พี่อะ
เออผมแม่งตัวมาหลายรอบแล้วแต่ว่าผมไม่กล้าเล่น
ทำไมอะ
เนี่ยผม2-1เมื่อกี้2-2เอ้ย2-1เมื่อกี้ผมได้ชื่ออะไรวะไอ้เหี้ยตัว3 บาทอะ
ปื้มปื้ม
เลนนี่อะได้เลนนี่อะ
ปื้ม
แต่แบบว่าไม่เอาอะ
เขาถามว่าแอดมินโอเว่นเมื่อไหร่เล่นกันนะครับ
เดี๋ยวมันจะเก่งเกิน ผมเล่นเซิร์ฟไทยอะ
chem baron 4จริงๆจริงๆรอบนี้ Silco ควรมานะไอ้เชี่ยผมอุตส่าห์นี่ผมเล่นแบบคนบ้าเลยนะเนี่ย แบบรอบที่แล้วถามว่าทำไมผมกล้าเล่นคือรอบที่แล้วกูเซ็งรอบที่แล้วแค่นั้นแหละ ห้องตายเฮียรีโลขึ้น top four 2คนกูแตกได้ที่5เด็กเฮีย
เมื่อวานผมเล่นที่มันค้างไว้เวล7อะพี่ที่แบบว่ามันเวลตันเวล7อะ
เก็บชิมมา ไม่มาว่ะ
โคตรโกงอะแม่งเจอกูสุ่ม3ดาวไป6ตัว
เล่นเก่งยังอันนี้เล่นเก่งยัง
ร้องไห้กันละงมงอแงเลยอะ
สอนหน่อยดิสอนทำ3ดาวเลย
อย่างแรกเลยนะดีให้หมด
ถ้าโดนซื้อดักอะ
ไม่มีอะ ผมแรงต่ำนี่
ว้าย
เล่นตัวเองก่อน
เทคนิคใหม่เหรอ
เออ
เล่นแรงต่ำจะได้ไม่โดนซื้อดักอะ
แรงต่ำไม่มีครับ กด normal อะไรจะได้ไม่โดน
<laughs> ต้องขายนะเอาตังเราโลทิ้งไปเยอะเราโลทิ้งโลขว้างไปเยอะเกิน
นี่ไงเจอคนเล่น chem baron ดูพี่ไออยู่ปะเนี่ยไอคนเล่น chem baron เนี่ย
เช็คเช็คเช็คไม่เหมือนไม่มีฮีโร่ว่ะรอบนี้ ผมไม่โลหา Silco นะมันไลละ chem baron 4มัน ก็ไวพอละ
เดี๋ยวไอ้เหี้ย chem baron นี่เดี๋ยวตาต่อไปแม่งโดนกูดักกูจะให้แม่งชนะกูโยนลงตัวโยนไปเล่น SR เดี๋ยวพี่วันนี้
อย่างงี้ไข่แรมมีไม่แต่กูไม่เล่นเซิร์ฟนั้นนะ
ใช่ก็เล่นในนั้นไงเซิร์ฟไอเนี่ยไอ PBE อ่ะ
เหี้ยปิง300อะนะเดินมาไหนถึง เวล7มาคู่ขึ้น7ไม่ได้เลย32 บาทผมว่าไม่คุ้มอ่ะ คุ้มเหรอขึ้น7มันคุ้มแหละ ถ้าขึ้น7แล้วมันฟรีโลมาแต่ว่าถ้า
ถึกจังอะบุยเซอร์สี่
ผมเป็นคนบ้า คนบ้า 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 เชี่ยมึงมาดิ มึงมาดิน้อง คือผมไม่ได้บ้าหาเซวิก้านะผมหา Silco นะ อธิบายให้จบก่อนพี่อ๋อ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังอธิบายไม่จบเลย กำลังจะบอกว่าถ้าขึ้นไปแล้วมันเจอมันก็คุ้มแต่ถ้าขึ้นไปไม่เจออ่ะเราทำอะไรไม่ได้เลยมันแก้เกมยากโอเค อธิบายไม่จบกูหยิบ chem baron แล้วคือผมอยากได้ Silco เลยเว้ยตอนเนี้ยถ้า Silco มันได้ทีละเท่าไหร่นะตอนนี้5ได้ทีละจะ50ใช่ไหม Silco ผมได้70ผมไม่ roll แล้วนะเมื่อกี้เราถือว่าเราได้ลอง roll แล้วเราไม่เจอเหมือนพี่จะไม่ได้ดูอันอื่นเลยนะครับเมื่อกี้ เฮ้ย เราเลเวลเยอะ ทิทนาทิทนาขอร้องทิทนาทิทนาทิ ไอ้แค่เราเลเวลเยอะตัวละครมันเยอะน้องโทษที โทษทีโทษที ไอ้เบนช่วยด้วยเบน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 ช่วยพี่ด้วยเบนเบน
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
พี่เซลพี่กี้พี่เซลเลยผมว่าน่าจะพอสมิธ2ตัวว่ะก็ขายสมิธเลยหรือไม่ก็ขายทันเดอร์อีกตัวหนึ่งอะเพื่อ save เข้าไปอีก เช็ค เจอเวล6เมื่อกี้เราเจอเวล5ใช่ไหม อ่ะเวล6แล้วเวล6เวล6เอ้ย2บอทนี้เราแพ้หมดโอเคเราแพ้หมดเราแพ้หมดไม่ต้องขายตัวละคร ผม <laughs> จะพูดว่าอะไรดีวะ นี่คือเหตุการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุด
ผมซึม
และไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นไหมนะครับ 1% และ 10% มาพร้อมกันครับ เพื่อจบเกมนี้ครับ ได้ปะไอเว่นพี่ขอยืมคำพูดไอแคทบอยมาพูดใส่โอเว่นกันเว่นพูดกับพี่ว่า 1% มันจะไปยากอะไรไหนพูดดิพูดดิพูดดิ
5% มันจะไปยากอะไร
1% น้องโอเว่นน้องโอเว่นต้องพูดเลขให้ถูก1 2 3
1.5% มันจะไปยากอะไร
โอ้ยไอนา เอ้ย ได้ปะคนดู
1% มันจะไปยากอะไร
Silco Silco กูออกคนแรกไอ้เหี้ยเซโตอยู่ข้างบนผมได้ Silco 100% เพราะว่าคนแย่งผมอยู่ข้างบน ซิลก้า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  ซิลก้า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  น้องมันไม่มีตาไหนแล้วที่จะได้ chem baron baron 7มีเกมนี้แหละไอ้สัตว์ทุกคนจะได้เรียกผมว่าแอดมิน ได้แบบเต็มปากเต็มคำซีวีก้า เมื่อกี้ไม่มีกูเห็นละ สัตว์ กูเมมอย่าลดเลือดกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่าขอร้องน้อง โอเค น้องยังใจดีกับพี่ พี่ love you โอ้ไอ้ควายเหี้ยตื่นเต้นก็ได้ซีวีก้าอีกไอ้สัตว์เสียงหลงมาแล้ว ไอ้เว้นนามาไปแล้วได้เงินฟรีก็รอด โอเคเราได้ทีละ70แล้วนะครับตอนนี้ก็พยายาม500เหมือนเดิมป่ะ500มันพาผมชนะได้ชนะได้การเงินพี่ปกติแล้ว <laughs> จริง แต่คนอื่นเขารวยกว่าเราเยอะเลยนะ แต่เงินเราปกติแล้วคนอื่นเขาแซงเราไปไกลแล้ว ผมไม่มี item tank เลยว่ะไอ้เชี่ยด้านข้างอ่ะ อันนี้ tier 2เนาะ300เก็บ ผมว่าผมสบายแล้วผมมี Silco 2ตัว
chem baron โดนขัด
ไอเวนยาอย่าขัดพี่
ไม่ใช่ผมใครไม่รู้ไปขัดมันผมยังไม่เจอมัน
ขัดนี่ขัดยังไง ใครทุบอะไรไว้สัส เปียๆอ่ะ
ใช่
ลิงให้อะไรบ้างไม่รู้อ่ะผมเคยได้ item แสงเคยได้เงินเคยโดนลดเลือด item เอ็นบิวจำไม่ได้ฮะเคยได้ประมาณเนี้ย3อันเงินลดเลือด item แสงตอนนี้เราจะได้เท่าไหร่300 380 380รอบหน้าอีก70รอบหน้า450หน้า450แล้วครับถ้า450ถ้ากลับมาชนะเองอะกลับมาชนะเองอีก30ไม่ผมว่าผมแพ้อีก2รอบไปเลยดีกว่าเดี๋ยวย้ายของมาให้ Silco ป่ะ เราต้องแพ้ให้มันเจ็บน้อยกว่านี้ อันนี้มันเจ็บเยอะเกิน เฮ้ยมึงไอ้เหี้ยบ้านกูตีดาบไงไอ้สัตว์ ดาบคุยเลยเนี่ยเฮ้ยไอ้เว้นไอ้เหี้ย
อ้าวด่ากูไหมเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยอะไร ดาบอะไร
เดดเบดเดดเบดสามอันพี่แรงจัด
พ่องตายเหรอ เหี้ยอะไรเนี่ย
เร็วพี่เดดเบดเดดเบดสามอันโคตรแรง
คือเหี้ยอะไรกูต้องใส่อะไรเนี่ยกูต้องใส่
ใส่ไอเนี่ย ไอ
นี่เหรอ
ทันเดิลพี่ทันเดิลแรง
แล้วก็นี่เหรอ งี้เหรอ งี้เหรอ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยหมู่บ้านจังตีดาบ ไอ้เหี้ยดาบเยอะชิบหายของแท้งไปไหนอ่ะ ผมต้องแพ้2รอบอะ 4-1 กับ 4-2 บ้าปะเนี่ยดาบเหี้ยอะไรเยอะขนาดนี้ใครจ้างกูตีดาบเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เบนจ้างพี่ปะเนี่ย
หมู่บ้านช่างตีดาบ
เลดบัฟตีฟโกบ นี้ปะ อันนี้เท่าไหร่นะอันนี้400นะครับไม่เอา เราเล่นอีกรอบเดียวก็ได้แล้วอะ หรือไม่ก็ชนะเอง2รอบก็ได้เหมือนกัน ผมต้องใส่ item นะ คือ20มันไม่ตายหรอกแต่ว่า อยากแพ้แบบลดน้อยๆหรือต่อให้ชนะเราก็ชนะเอง2รอบชนะมันได้ทีละ25ก็ชนะรอบนี้ชนะอีกรอบหน้าก็ได้500เหมือนกันโอเคเราชนะละงั้นรอบหน้าเราต้องชนะอีกถ้ารอบหน้าจะชนะอีกเรา drop chem baron 5ไม่ได้นะ เราต้องการ500ยังไง chem baron ก็ยัง6อยู่ดีต้องเล่น chem baron 6ต่อไป ไอ้นี่2ดิ ผมว่าอันนี้น่าจะชนะสบายแล้วปะ เฮ้ยจริงๆผมลง อย่างนี้ได้นี่หว่า ผมอยากเอาเลือดให้ใครเลือดให้มุนโดหรือเลือดให้ อันนี้เลือดให้มุนโดก็ได้ ชนะรอบหน้าเราได้500นะครับการันตี500ซึ่งน่าจะชนะด้วยเพราะว่า Silco 2ดาวแล้วก่อนหน้านี้ Silco ยังไม่2ดาวเลยรอบนี้เราจะได้ item perfect อะไรมาดูกันครับ อยากได้ perfect tank อะ tier 3อะ tier 3มันจะได้1อันใช่ไหม มันชอบให้ tier 3 1อันเฮ้ยผมอยากได้ tier 3 2อันว่ะแบบไม่ต้องให้ Silco มา ไอ้เชี่ยกูแพ้ ตายไปเนี่ยอย่าพึ่งโน้เขาเชี่ย โอ้ยเลือดเหลือ10ไอ้สัส เชี่ยเกือบตาย ผมอยากได้ tier 3 2อันอะมันมีโอกาส 5% ที่เราจะได้ tier 3 2อันครับ หยิบ Twitch แค่ Twitch 2ดาว มันจะมีแค่อันเดียวเลยอะที่เป็น tier 3 2อันอะนอกนั้นมันเป็น tier 3 tier 3กับ tier 2หรือไม่ก็ tier 3 tier 2 tier 1หรือไม่ก็ tier 3 tier 2กับตัวละครอะไรเงี้ยขอ tier 3 2อันได้ปะเพราะว่าตัวละครผม2ดาวแล้วอะเกมพังเลย tier 3 2อันอะ ได้อะไรครับ tier เฮ้ยแต่ได้ tier 3อันนึง tier 2อันนึง โอเค โอเคโอเค อันไหน tier 3นะอันนี้ใช่ไหม อันนี้ tier 3อันนี้ tier 2แล้วเราได้ซิงค์3ดาวมา ให้ซิงค์3ดาวให้ซิงค์ใส่ ให้นี้ใส่ Twitch 2ดาวไม่ได้ลงโชจินอีกอันโอเค อันนี้ได้อะไรบ้างวะ perfect ไวรัสอะอันนี้ผมไม่เคยได้นะ เป็น true damage แล้วก็โบนัสติดเชื้อ อ๋อเราฆ่าได้ศัตรูจะกลายเป็นของเรา นี่ไงนี่ไงนี่ไง ชนะแล้วครับ <laughs> เราฆ่าศัตรูได้ศัตรูกลายเป็นของเรา เราขายเรนต้าขายซิอุ้ยอันนี้ก็เก่งนี่หว่าอันนี้ก็เก่งนี่หว่าแชมเปี้ยนตัวนี้ได้รับความเร็วโจมตี ได้รับพลังโจมตี 20% ไม่เอา ไม่สามารถใช้ mana ได้ไม่เอาเรามีโชจินนาชอ ตัวคูณความเสียหายขึ้นอยู่กับระดับดาวexecute ฟิน <laughs> I am ฟินเดี๋ยวนะผมอยาก drop ไอหมอนี่จังเลยอะ เราลงได้ปะวะ ลงได้ดิก็เอาของให้ Twitch ไง ปึ๊บ แต่ก็อยาก Dominator 4นี่หว่าเวลนาแล้วกันเวลนาเวล9ครับเวล9ผมจะลง Twitch คู่ กับนูนูเพื่อเล่นเอา Twitch เป็น damage หลังอีกตัวหนึ่งผมน่าจะยังชนะอยู่นะอันนี้มันเป็นแค่ tier 2นะ tier 2เราเคยได้แล้วเราได้บ่อยแล้ว ใช่อันนี้โกงว่ะ item chem baron Perfect อีกหนึ่งชิ้นที่ผมสามารถหาได้ครับก็คือถ้าเกิดศัตรูตายโดย skill Silco อ่ะศัตรูจะกลายเป็นเพื่อนเราเนี่ย เราจะได้เขามาเป็นเพื่อน เนี่ยเห็นปะเราจะได้เขาเป็นเพื่อนแบบหนึ่ง ขอ unit ฝั่งนายฉันขอนะ ขอ <laughs> unit ฝั่งนาย ฉันขอ โคตรชัวไอเวนเกมนี้มันจบแล้ววะ
จริง
มันโดน True Damage ด้วยนี่วะตัวละครที่โดน skill จาก Silco โดน True Damage 45% เป็นเวลา3วิ แล้วก็ตัวที่ติดเชื้อจะ skill ใส่เราเบาลง 25% แล้วก็ย้ายมาฝั่งเราเลือด 1,600 แล้วก็ค่อยๆตายค่อยๆตายไปเรื่อยๆ unit ฝั่งนายฉันขอนะ ขึ้นเลเวลนะครับ เอาสมิธออกเอา Twitch ลงเอานูนูลง Twitch ยืนนี่โดยืนนี่ขายสมิธ นี้ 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 เจาะ เกาะ แล้วก็เหลือชิ้นเดียว นี่ก็ได้ ไปครับเชมบาโดมิเตอร์5 Experiment มี damage จาก Twitch มี damage จาก Silco ที่เหลือน่าจะต้องรอดัก3ดาว4บาทคนอื่นละ4บาท3ดาวคนอื่น ทิทนาเก็บโบนัส damage มาเท่าไหร่ครับ 61% ไม่สนอยู่แล้ว <laughs> ฉันไม่ได้จะสนฉันไม่ได้จะแคร์พวกนายหรอกนะ tier 2ที่ได้มาคือโชจินใช่ไหมใช่ครับใช่ครับอันนี้ โบนัส5หน่วยเดี๋ยวผมไล่เช็คนะคนนี้ Silco 2ดาวแล้วเอ้ยที่นี่มันจะทำ4บาท3ดาวเพราะว่ามันมี แพนโดล่าเบน ถ้างั้นเราต้องซื้อ4บาทเยอะๆให้ที่เยอะที่สุดที่จะเป็นไปได้แพนโดล่าเบนกี่คนเนี่ย1 2คนเชื่อผมมีโอกาสโดน4บาท3ดาวสูงมากนะ เพราะว่าแพนโดล่าเบนเยอะจัดเบนเยอะจัด ต้องพยายามซื้อ4บาทเยอะๆเพื่อให้พูแพนโดล่าเบนมันหมุนมาเป็นตัวไม่ซ้ำ มาดิ นี่แต่ผมว่าอัน CC เก่งกว่าว่ะอันนี้ก็เก่งนะ Perfect Virus อะแต่ว่าเราเคยได้อันนี้แล้วเนาะเราเคยได้ Unleash Toxin ที่เป็น Perfect แล้วอะ Unleash เก่งกว่าเยอะเลย <laughs> ถ้าเทียบความเก่งอะ เพราะว่า Unleash มัน stun ได้อะขี้โกงอะแต่ก็เก่งทั้งคู่นั่นแหละ ท้ายที่สุดแล้ว เราต้องไปหาอะไรเพิ่มครับหาของแทงให้ซิงแล้วกัน <laughs> ไม่ได้เล่นยืน stun ใช่ผมเลยชอบอันนั้นมากกว่าทุบทิ้งครับ <laughs> ทุบอันนี้เหรอ <laughs> ไม่เดี๋ยวมันทุบแล้วมาได้ของแท้งกันเลยแต่มันก็ควรจะชนะปะคือ item มันมี3ประเภทเนาะมี tank มี fighter แล้วก็มีตัวข้างหลัง ตอนนี้ item perfect ผมยังไม่เคยได้แท้งยังไม่เคยได้ fighter เลยผมอนุญาตลงโทษพวกคุณ ทีมของคุณก็คือทีมของผมคอกิของคุณก็คือคอกิของผม ไปไอเบนว่าไงอ่ะ chem baron โนหนึ่ง
ไม่ได้
โซนิกโนหนึ่งอ่ะเบนอีกโนหนึ่งอยู่ไหน
หัวแตก
ของเดี๋ยวนะผมอ่านแป๊บนึงTwitch เราผมอยากได้ของแท้งอ่ะ เพื่อแบบการันตีอ่ะเจาะเวทก็ได้ผมไม่มีเจาะเวท เอ้าแล้วกูหยิบ โอ้ยไอ้ NaKaMa Twitch กูใส่2เดดเบดอะ คือผมจะหยิบเจาะเวทอะแล้วตัวละครมันชนนะของ tier 3บารอนมันเก่งหมดพี่ขนาดของแท้งมันยังเก่งนักดาบในตำนาน ที่ผมหยิบผิด sorry นี่ไงเราได้ของ ลดความเสียหายทั้งหมดโอ้ยอันนี้ก็ดีนะเนี่ยรับ ใส่นี้ใส่นี้ ให้ซิงค์อีกอันเนี่ยนี่ไง ลดความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับลง10หน่วยเจาะเวทคมคม <laughs> เฮ้ยพี่ไม่เคยได้ของแท้งกับ fighter ส่วนหนูไม่เคยได้ของไม่เคยได้ของเวทอ๋อ ไม่เคยได้ของตัวหลังไงเหรอ ทีมของคุณก็คือทีมของผมครับแอดมิน chem baron 500ออกอาละวาด มาเด มาเด ริวหน้าของคุณก็คือริวหน้าของผมเร็วของคุณก็คือเร็วของผมดัมมี่ของคุณก็คือดัมมี่ของผมเสาของทีมคุณก็คือเสาของทีมผม <laughs> ผมขโมยยันเสาเจสอะ top fucking freaking four ครับ แพนโดล่าเบนเหลืออีกคนหนึ่งเขาพยายามเดี๋ยวนะเขาทำ Silco 3ดาวไม่ได้นะพี่ชาย Silco อยู่ที่ผม3 4ตัวนะครับ Silco หมด pool แล้วนะครับ3 4 5 6 7 8ใช่ Silco หมด pool แล้ว10ตัวหมด pool แล้วเพื่อนฮัลโหลเพื่อนไม่ได้เพื่อน you cannot ผมยืนงี้ผมกลัวไซออน ได้ผมกลัวเอลิสเมื่อกี้มันมีเอลิสด้วย เฮ้ยแล้วเราเอาไซออนมาเป็นพวกได้ปะ Silco จัดการดิ ปรับ โยนยา shimmer ให้ไซออนกิน โยนยา shimmer ให้ไซออนกินเพื่อเอาไซออนมาเป็นฝั่งเรา อุ้ยได้ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยน้องทำไมมันเสี่ยวจังอ่ะน้อง น้องอันนี้พี่ไม่ตลกน้องอันนี้พี่เสี่ยวมากเลยนะ อันนี้พี่เสียว เมื่อกี้เสียวนะครับเสียวมากๆอยู่ๆก็เสียว เมื่อกี้เสียวเลยนะแต่ลิ้นไปเลยแล้วเมื่อกี้เสียวจัดเท้าจิกพื้นอะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งเสียวมากผมว่าเราต้องเอานาชอออกเอานาชอออกเอานาชอออก เดี๋ยวขึ้นเลเวล10ครับ ขึ้นเลเวล10เฮ้ยเก็บเลย มีเจาะเวทอะแต่ว่ามันไม่มีอะไรดีไปกว่า ต้องเจาะเวทแหละมันไม่มีของ damage ไอ้นี่ มุนโด ผมต้องซื้อคอกิดักด้วยดิ เมื่อกี้ผมเห็นคอกิใครไม่รู้2ดาวอ่ะเรามีเจาะเวทละ มาซาฮาอ๋อไม่ใช่มุนโดด้วย เหมือนของ Silco ต้องเปลี่ยนเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นแรงๆอะ เสียวเหลือเกิน เฮ้ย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  น้องน้องน้อง คนดูอันนี้ไม่เก่งครับอันนี้ไม่เก่ง อันเนี้ยไม่เก่ง คุณเชื่อผมว่ามันไม่เก่งมันเสียวมาก โอ้โหผมไม่เคยเสียวขนาดนี้มาก่อน อันนี้ไม่เก่งครับ ไอ้เหี้ยสตันเก่งกว่าเยอะเลย คือมันไม่แรงอ่ะประเด็นคือมันไม่แรงแค่นั้นแหละ ผมไปฆ่าตัวแทงฝั่งนี้กันเกือบแตก ไอ้เหี้ย ได้เวลาทุบจริงครับ ถ้าทุบต้องมาเป็นไอ้นี่เดทุบเป็นของแทงก็ใส่ซิงเงี้ยเหรอ นี่มันลุ้นแบบ หัวใจจะวาย
ทัฟโฟ
นี่ขนาดผมมี execute นะเนี่ย เฮ้ยโน เออ ที่สองป่ะขอที่สองโอเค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  น้องเห็นป่ะมันไม่เก่งพี่บอกแล้ว แต่ไม่เป็นไรเรายังเป็นแอดมิน chem baron ต่อไปนี่ขนาดมี execute นั่นนะแล้วเราสแปมรัวๆแค่ Silco ผมไม่แรงแค่นั้นแหละ Silco ผมมีโชจินนาชอมันรัวอย่างเดียวไม่แรงน้องเทมกาก ก็ตามที่ผมสรุปเลยนะ อันซีซีคือเก่งกว่าเยอะเลย แบบคนเขาเรียกอะไร สมมุติว่ามีระดับความเก่ง S A เอาแบบความเก่ง1 2 3แล้วกัน1 2 3อ่ะ อัน อัน stun ก็คือทะลุกราฟอะ แบบยิ่งกว่าเก่งยิ่งกว่า1หรือเก่งยิ่งกว่า S อะคือทะลุกราฟไปเลยแบบเก่งเวอร์จนแบบ อีกฝ่ายไม่สามารถหืออือกับเราได้แม่งสู้เราไม่ได้เลยเว้ยมันหืออือมันทำอะไรเราไม่ได้เลยต่อให้ Silco ผมจะของกระจอกงอกง่อยขนาดไหนแต่ถ้าคุณมี stun สุดท้ายอีกฝ่ายก็ไม่ได้เล่นแค่นั้นแหละ ต้องใส่อะไรชิ้นอีกชิ้นจูเกาใช่อีกชิ้นต้องเป็นจูเกาหรือไม่ก็เป็นลาบาดอนหรือไม่ก็เป็นอาร์เจลสตาร์ก็ได้ครับอะไรก็ได้แต่ผมไม่มีอ่ะ ผมมีดาบกี่เล่มดีกว่าเกมเนี้ย เอาดีๆ เราลองมานับดาบในนี้กัน อันนี้1 2 3 4 5 6 7ผมมีดาบ7เล่มอ่ะ ผมมีดาบ7เล่มกับการเล่น AP โซโลยังไม่ไหวเลยครับเมื่อกี้ Item Perfect มันควรจะได้แล้วได้ที่1เลยไอ้ที่กูโดนบอร์ดไอ้นี่ตบ บอร์ด Dominator ชื่ออะไรนะ Dominator Black Rose เนี่ยนี่คือ Dominator Black Rose นะบอร์ดเดี๋ยวสนุกมากเลยว่ะ500อ่ะเดี๋ยวมีโอกาสผมจะเล่น500ทุกครั้งนะตอนนี้เราได้เราจะตามอันนี้เรามีซีรีส์ใหม่แล้วผมมีซีรีส์ใหม่แล้วครับ <laughs> ซีรีส์ตามหา item Perfect ของ chem baron มาใช้กับตัวเองให้ครบทุกชิ้น ผมสัญญากับพวกคุณว่าถ้าผมได้ stun รอบหน้านะรอบหน้าในอนาคตอะถ้าผมได้ stun หรือผมได้ไวรัสที่เกิดที่ฆ่าได้แล้วเป็นเพื่อนเราอะแล้วผมมีตีทิ้งผมจะตีทิ้ง โอเคไหมเพราะสองชิ้นเนี้ยเราถือว่าเราเล่นไปแล้ว เราจะไม่หิวแต้มด้วยการแบบพี่ stun มันที่1ชัวร์ stun มันที่1ชัวร์โอเคผมรับรู้ผมรับเรื่องว่า stun มันที่1ชัวร์แต่เราจะตามหาทุกอันเท่าที่จะเป็นไปได้ เราจะเอามาเล่นกับตัวเราจะได้รู้ว่ามันเก่งยังไงมัน over ยังไงอะไรอันสุดท้าย800แต้มครับ800แต้มแม่ง ซีรีส์นั้นยากเกินนะเด็ ซีรีส์นั้นยากเกินนะครับ800แต้มอ่ะจริงเหรอน้อง800แต้มมัน ยากเกิน เอาแค่มี perfect ทุกอันก็น่าจะสนุกแล้วเนี่ยซีรีส์ตามเก็บทุกชิ้นตามเก็บจาก500อ่ะง่ายสุดอ่ะที่เหลือมันยากเกินที่เหลือมันต้อง ที่เหลือมันเหมือนที่ผมบอกอ่ะที่เหลือมันต้องเป็นประตูเอมบาซ่าแล้วเราได้ chem +1แล้วเรารีบ roll เปิด chem baron ตอน 2-3 ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้800คือ chem 7ด่าน3ใช่ไงนั่นคือภาพเดียวเว้ย
แป๊บหนึ่งเข้าก่อน
เข้าห้องน้ำรอแล้วกัน
เข้าห้องน้ำอีกแหละแม่งเข้าห้องน้ำเป็นชีวิตประจำวัน
Donation
เหนื่อนจัด
กูอย่างชอบจริงๆเลยเล่นเกมหนึ่งเข้าห้องน้ำทีหนึ่งแม่งแดกน้ำตลอด25 นาทีที่เล่นเกมมั้งไอ้สัสดีนะไม่อยู่แม่งกูโดนด่า
ผมมาแป๊บนึง
เนี่ยดูผมบอกแล้วคนดูแม่งเข้าห้องน้ำทุกตาเนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวตาหน้าไปเล่น Summoner Rift เล่นจบแม่งเข้าห้องน้ำอีกเฮ้ยโคตรท่อตรงเลยสัสเหมือนแดกน้ำเข้าไปเกมหนึ่งแล้วก็โยกมาหลังจบเกม5 ที ไม่เร็วไปอาจจะครึ่งชั่วโมง